อยู่กันที่เรื่องการให้โอกาสทางการศึกษานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลามอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษายากจนและผู้ด้อยโอกาส ตามโครงการทุนการศึกษายะลารักถิ่นครับ การมอบทุนการศึกษายะลารักถิ่นครั้งนี้มีนายมุตตามัทธา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเป็นประธาน โดยมีท้องถิ่นจังหวัดยะลา รองนายกอบจยะลา หัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องประชุมศรีลายออบจยะลาครับสำหรับทุนการศึกษายะลารักถิ่นเป็นนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ดึงเด็กที่หลุดออกนอกระบบการศึกษา ให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ โดยเฉพาะผู้ยากจนด้อยโอกาส ให้สามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ครับ
ทางนี้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของอบจยะลานะคะ ได้มีการพิจารณาผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาดังกล่าว จากทุกอำเภอของจังหวัดยะลาเพื่อเข้ารับทุนค่ะ